เพียนไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อยลูก ตังวางอยู่บนโต๊ะโทรศัพท์อะลูก
ครับ
ตกอกตกใจเลยกันนักนะ
เปล่าครับ
อ่ะจะเอาอะไรแล้วนี่
น้ำปลาขวดหนึ่งครับ
เออก็แค่นั้นตกอกตกใจคนนะไม่ใช่ผี เอ้าน้ำปลาได้แล้ว อยากได้เขาเลยสิของที่ระลึกในหลวงอะ ไม่อยากได้เขาหรือไงใครๆเขาก็มีกันทั้งนั้นแหละของที่ระลึกในหลวงอะ เอ๊ะหรือว่าเองไม่ใช่คนไทยวะ
ผมอ่ะเป็นคนไทย เจ๊นั่นแหละเป็นคนไทยหรือเปล่า พูดไทยก็แปลกๆ แล้วของที่ระลึกในหลวงอ่ะ ผมก็มีอยู่แล้วด้วย
ไหนวะไม่เห็นมีสักอย่างเลยในตัวเองเนี่ย
นี่ไงครับ ของที่ระลึกในหลวงของผม กล้าพี่กล้าช่วยเก่งด้วย กล้าพี่กล้าช่วยเก่งด้วย
นายทำอะไรน้องเรา
ก็น้องนายทำไอติมเราตกพื้น แล้วไม่ยอมชดใช้ให้เรา
จริงเหรอเก่ง งั้นเอาเงินเราไปไอติมราคาเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ขี้โกง ไอติมแค่สี่สิบบาทเอง
ทำไม แล้วใครใช้ทำตกอ่ะ
อ่ะ นี่ร้อยหนึ่งเราจบนะ
โธ่นึกว่าจะกล้าสมชื่อ ที่แท้ก็ขี้ขลาดสงสัยกลับบ้านฟ้องพ่อแน่เนี่ย
กล้า กล้า หน้าไปโดนอะไรมา
พี่ก้าเขาไปต่อยใบพัดมาครับแม่
เก่ง
กล้า ไปต่อยเขาทำไม ทำไมไม่คุยกันดีๆอะฮะ
นี่ถ้าพ่ออยู่นะ ป่านนี้ยายพัดน่วมไปแล้ว
ก็เพราะเขาไม่อยู่นะสิถึงได้เป็นแบบเนี้ยเขาไม่รักเราหรอก ไม่ต้องไปคิดถึงเขาหรอก
กล้า ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก
ก็จริงไหมล่ะ ถ้าพ่อเขารักเราป่านนี้เขาคงกลับมาหาเราแล้ว แต่นี่มันนานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่กลับมา ตายไปแล้วมั้งป่านเนี้ย
กล้า ทำไมลูกพูดแบบนั้น ถ้าพ่อไม่ได้ยินที่กล้าพูด พ่อเขาจะเสียใจมากเลยรู้ไหม
ไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมผมเกลียดพ่อ
จริงเหรอครับแม่ที่พี่ก้าพูด
ไม่จริงหรอกครับลูก เดี๋ยวพ่อก็จะกลับมาหาเราเร็วๆนี้แล้วล่ะครับ
เหรอครับแม่ ผมคิดถึงพ่อ ผมอยากเจอพ่อ พ่อ
เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ ผมคิดถึงพ่อ
พ่อคิดถึงเก่งครับลูก เป็นเด็กดีหรือเปล่าครับ
เป็นเด็กดีครับ
อืม
นะครับเข้าบ้านกันครับ
แล้วเธอล่ะ เป็นไงบ้าง
สบายดีครับคุณ
กล้าเห็นการ์ดเก่งไหม
ไม่มี
โอ๊ยบอกไม่มีก็ไม่มีไง
กล้า เป็นยังไงบ้างลูก กล้า หันมามองพ่อ พ่อรู้ว่ากล้าเกลียดพ่อ ไม่ชอบพ่อ เพราะว่าพ่อไม่มีเวลาให้กล้าและครอบครัว แต่กล้ารู้หรือเปล่าว่าทำไมพ่อถึงต้องทำแบบนี้ พ่อไม่เสียใจหรอกนะ ที่รู้ว่าลูกเกลียดพ่อ ไม่รักพ่อ หรือไม่พอใจพ่อ แต่สิ่งเดียวที่ทำให้พ่อคนนี้รู้สึกเสียใจได้ รู้ไหมคืออะไร คือการที่ได้รู้ว่าลูกของพ่อไม่ได้เป็นคนดี กล้ายังจำได้ไหม ตอนเด็กๆ กล้าเคยบอกพ่อว่า โตขึ้น กล้าอยากเป็นแบบพ่อ เป็นทหารเหมือนพ่อ แล้วกล้ารู้ไหมว่าเป็นทหารเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เป็นทหารต้องมีรู้จักเสียสละ แล้วก็อดทน กล้าไม่อยากเป็นทหารแล้วเหรอลูก
อยากครับ ก้างอยากเป็นแบบพ่ออยู่
เก่งก็อยากเป็นเหมือนพ่อครับ
เราต้องรู้จักเสียสละบ้าง พอลูกโตขึ้น ลูกก็ต้องดูแลแม่ ดูแลน้อง เป็นพี่ใหญ่ของบ้าน ลูกต้องดูแลบ้านแทนพ่อนะลูก
ครับพ่อ
เก่งให้พ่อครับ
ขอบคุณครับผม
นี่ของก้าครับ
ขอบใจนะลูก
พ่อครับ ผมอยากยิงปืนครับ สอนผมหน่อยสิครับ
สอนผมด้วยนะครับ
จะไหวเหรอ เอาปืนฉีดน้ำไปเล่นก่อนแล้วกัน
เอาดินสอพองด้วยเลยไหมล่ะพี่ก้า จะได้ไปเล่นสงกรานต์กัน
เออว่าไงทัศน์
เออ เห็นในเฟซแล้วใช่ปะ อะไรวะ คิดจะสั่งก็สั่ง คิดจะให้ส่งก็ส่งโห
เออดิ ว่าจะไปหาอะไรถ่ายข้างนอกว่ะ ในคอมกูแม่งก็แบบ รูปแม่งก็ยังไม่สวยอ่ะวิชานี้กูอยากได้เอเว้ย มึงจะไปกับกูปะล่ะ
<laughs> ไม่ได้ว่ะญาติมาเต็มบ้านเลย เออ กูกะว่าจะหาในคอมมันนั่นแหละ ส่งส่งไปไม่เน้นเอมากว่ะอืม
เออเออเอองั้นกูไปคนเดียวก็ได้วะแค่นี้นะเว้ย
อ่าฮะ โชคดี
พี่นวลสวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
น้องรุธคะ คือพี่มีเรื่องอยากจะรบกวนน้องรุธหน่อยอะค่ะ คืองี้นะ พี่ต้องไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องที่ดินน่ะ แล้วพี่ก็ได้ยินมาว่าเจ้าของที่ดินคนเนี้ยเขาเขาไม่ชอบเด็กเอาซะเลยอะ ก็เลยต้องไหว้วานรุธหน่อยนะ ยังไงก็ฝากน้องด้วยนะคะ
เออ คือพี่นวลครับ
นะช่วยพี่หน่อยนะ พี่ไม่มีใครแล้วจริงๆนะ พี่ฝากน้องหน่อยนะ
เออคือพี่ครับผมต้อง
พี่ต้องไปแล้วนะ ยังไงก็ฝากดูแลน้องด้วยนะ ขอบใจมากจ้ะ น้องนัทอย่าดื้อกับพี่รุธเขานะรู้ไหม
รอตรงนี้นะเดี๋ยวพี่มา อ้าวเฮ้ย โอ้โหเผลอไม่ได้เผลอเป็นหลับไอ้คนนี้ ตื่น เฮ้ยไม่ตื่นใช่ไหมเนี่ยไม่ตื่นใช่ไหมต้องให้ใช้ไม้ตายวะเนี่ยนี่เดี๋ยวไม่ทัน แล้ว รีบไปแล้วเนี่ยเอาดิเอานี่สองเลยเอาไปสอง เอาไปเอาดิเอาดิ เร็วกลางคืนทำอะไรเนี่ย
แต่หลังจากนั้นมาไม่นาน ลุงก็เห็นเรือด่วนเจ้าพระยาวิ่งผ่านไม่ว่าจะเป็นกัปตันเรือบินหรือเรือด่วน ก็มีความสำคัญเหมือนกัน ก็คือส่งผู้โดยสารให้ถึงจุดหมายปลายทาง ให้ด้วยความปลอดภัย
วิป วิป วิปเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ แล้วถ้าเกิดให้เลือกระหว่างบาสกับความรัก วิปจะเลือกอะไรอ่ะ
ว่าแต่แกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วตอนนี้เรียนที่ไหนเหรอ
นั่นมันก็ทำให้เรารู้ว่า เราชอบไหมนะ
วิป
โอ้โหตื่นแล้วเหรอคุณ
รู้เปล่า การบอกรักอะ
ไม่ตื่นพรุ่งนี้ได้แล้วครับ
มันไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ
เอ้า ได้เหรอครับ
มันเป็นเพียงแค่
ก็ไม่บอก
การบอกความรู้สึกที่มีอยู่ข้างในออกมาเท่านั้นเอง
โอ้โห มาเลยเร็วประชดประชดไปล้างหน้าคนรีบๆอยู่
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคำว่ารัก
เร็ว
ก็คือความรู้สึกดีๆที่เรามีอยู่ให้กันตลอดเวลานั่นแหละ ถ้าเราหยิบยื่นสิ่งดีๆ
ๆโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรอะไรจะเอาอะไรอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มา ไปพี่พาไป เฮ้ยรอไว้ดิ
แว่
เฮ้ย อะไรเนี่ยวิ่งมาทำไม
ไปดูทางนู้นกันครับ
อะไรมีอะไรมีอะไรไหนไปดูดิ เฮ้ย ขึ้นมาดิ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรทำไมไม่เดินอ่ะ
ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
โอ้โหแค่นี้ร้อนเหรอ อ่าอ่าแล้วอยากไปไหนอ่ะ
อยากไปเที่ยวสวนสนุก
สวนสนุก
เจ๋งเจ๋ง พี่รุธครับเล่นอันนี้กันครับ
โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเราไป อ้าว ไปไหนมาครับพี่
อ่ะน้ำ เห็นว่าอ่อนเลยซื้อมาให้
ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย มีตังค์เหรอเราอ่ะ เอามาจากไหน โอ้โห
พกมา
ไป ไปยัง โอเค ต่อ ไปนู้นเครื่องเล่น
ขอดูหน่อยดิ
อ่ะ สวยปะล่ะ
ไม่
โอ้โห เจอเด็กแซว เจอเด็กแซว เจ็บปวดมากครับ นี่นี่ต้องเจอภาพนี้ สวยที่สุดแล้วในวันนี้ เป็นไงอ่ะ
ก็ไม่สวยเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ย ไม่สวยได้ไงเนี่ย มุมก็สวย สีก็สวย ถูกองค์ประกอบเป๊ะๆรูปเนี้ยคะแนนเต็มอยู่แล้ว
นั่นนั่นน่ะ
โอ้โห รูปนี้ยังไม่สวยอีกเหรอ มีรูปมีรูปสวยกว่านี้อีกเหรอเนี่ย
มีแล้วกันน่ะ
โอ้อยากเห็นจริงๆไอ้รูปที่ว่าสวยที่สุดอะของคุณอะมันเป็นยังไง
อ่ะ นี่
แล้วตาคนนี้ก็เป็นใครเนี่ย
พ่อผมเองพ่อผมเป็นทหาร นานๆจะได้เจอกันสักที ผมไม่รู้หรอกนะ ว่ารูปใบนี้จะสวยหรือไม่สวยสำหรับใครแต่รูปใบนี้สวยที่สุดแล้วสำหรับผม
เออว่าแต่ทำไมแบบ พ่อหลอกกับลูกอ่ะ ฮะ
งั้นไม่ต้องดูเลยไปกลับ
โอ้ยไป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  รีบกลับไปเร็ว เก็บของ ลุกเลยเร็วเลยไม่ต้องเล่นแล้วนะวันนี้ ปิดไป เอ้ย ถ่ายรูปก่อนดิรีบกลับไปไหน
เฮ้ยถ่ายทำไมต้องร้อนเหนื่อยกลับบ้านเถอะ
โอ้โหร้อนอะไรเนี่ย เล่นทั้งวันบ่นบ่น
กลับเถอะ
นี่แป๊บเดียวโอ้แป๊บนึงดิวางก่อนวางก่อนเยอะเยอะ
ก็ได้
โอ้โหมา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  พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
วันเดือนปี
เฮ้ย
เฮ้ย วัน two three
เออ
หล่อปะ
ขอบใจมากนะรุธ
บ๊ายบายไปละ
ไม่เป็นไร เธอในวันนั้นฉันไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร เธอในวันนี้เธอไม่มองมาก็ฉันไม่รู้ ว่าจะเป็นอีกนานเท่าไร แต่ว่าวันวานนั้นทำให้ฉันมั่นใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอนั้นมีให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอนั้นคอยใส่เพื่อเติมเต็มให้ฉันได้ยืนอยู่บนโลกใบนี้ ขอขอบคุณทุกๆความรักทุกวินาทีแม้ต้องไกลห่างแต่ความผูกพันที่มีทำให้เธอไม่เคยจางหายฉันจะยืนรอโอบกอดในวันที่เธอนั้นเหนื่อยและจะคอยบอกรักเพื่อทำให้เธอได้รู้ว่าแม้ว่าเธอจะอยู่แห่งไหนจะเดินไปยังที่ใดก็ยังมีคนคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเธออยู่ตรงนี้ตลอดไป ไม่ว่าจะยี่สิบองศายี่สิบเจ็ดลิปดา หรือห้าองศาสามสิบเจ็ดลิปดาที่เธอต้องเดินทาง ให้เธอรู้เอาไว้ว่าทุกลมหายใจ ฉันยังคงอยู่บอกรักเธออยู่เสมอ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอนั้นมีให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอนั้นคอยใส่เพื่อเติมเต็มให้ฉันได้ยืนอยู่บนโลกใบ นี้ ขอขอบคุณทุกๆความรักทุกวินาทีแม้ต้องไกลห่างแต่ความผูกพันที่มีทำให้เธอไม่เคยจางหายฉันจะยืนรอโอบกอดในวันที่เธอนั้นเหนื่อยและจะคอยบอกรักเพื่อทำให้เธอได้รู้ว่า แม้ว่าเธอจะอยู่แห่งไหนจะเดินไปยังที่ใดก็ยังมีคนคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเธอ อยู่ตรงนี้ ตลอดไป